ปิ้งย่างแบบเกาหลีครับมีหมูแบบแปดสีแปดรสชาติ
ครับ โอ้ โอ้โห ไปดูครับ
ครับ
ปิ้งย่างเกาหลีหมูแปดสีแปดรสชาติ ปิ้งย่างเกาหลีแท้ๆฉีกไอเดียคนรักหมูให้อินสุดๆกับรสชาติหมูที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นรสชาติโสมไวน์ใบสนกระเทียมสมุนไพรผงกะหรี่เต้าเจี้ยวและโคชูจังซึ่งทุกรสชาติจะเป็นหมูสามชั้นที่ม้วนเป็นก้อนๆพอคลี่ออกมาแล้วลงย่างบนเตาที่ร้อนกำลังดีความหอมในแต่ละรสชาติก็จะลอยเตะจมูกขึ้นมาซึ่งรสชาติของหมูแต่ละคำจะให้รสชาติในแต่ละอารมณ์แบบไม่ซ้ำทำให้สนุกกับการกินอย่างไม่มีเบื่อ เสิร์ฟมาพร้อมกับซุปที่มีให้เลือกทั้งซุปกิมจิ ซุปซีฟู้ด และซุปหอย แต่ละซุปจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่ว และน้ำจิ้มซอสเกาหลีต้นตำรับ ที่เติมไม่อั้น ใครเน้นผัก เน้นกิมจิ เติมฟรีไม่คิดตังค์ สาวกปิ้งย่างที่อยากลิ้มลองกับหมูรสชาติแปลก รสชาติใหม่ที่มีให้เลือกหลากหลาย หลากกลิ่น หรือใครที่เป็นสายเนื้อตัวจริง ก็ไปพิสูจน์กันได้ที่ร้านไพแซค โคเรียนบาร์บีคิว ชั้นสอง สยามเซ็นเตอร์ เขตปทุมวัน กรุงเทพ มองหาปิ้งย่างเกาหลีแหวกแนวก็ต้องที่นี่เลยละครับ
อาหารสไตล์เกาหลีนะครับเขาเนี่ยจะมีอาหารในแบบซีรีส์เลย
อ่ะ อ๋อ
ร้านนี้นะครับอิ่มและจุกครับบอกได้เลย
เหมือนกันเลยเหรอครับ
อืม
งั้นเป็นไงไปดูครับ
อาหารเกาหลีที่อยู่ในซีรีส์ยอดฮิตในย่านวัยรุ่นสยามสแควร์ อาหารเกาหลีแท้ๆจากย่านโคเรียนทาวน์สุขุมวิทถูกปรับสูตรให้เข้ากับปากคนไทยเริ่มกันที่เมนูแรกกับเมนูจาจังมยอนหรือที่หลายคนคุ้นกันในชื่อจาจังเหมียนจาจังก็คือซอสที่ทำมาจากถั่วดำทำให้ซอสมีสีดำเข้มข้นส่วนมยอนหมายถึงเส้นบะหมี่โดยน้ำซอสของเมนูนี้เกิดจากการเคี่ยวหัวหอมเนื้อสัตว์หรือซีฟู้ดให้เหนียวข้นรสชาตินุ่มลึกเวลากินก็ต้องคลุกเคล้าให้น้ำซอสเคลือบเส้นทุกส่วนเส้นนุ่มฉ่ำซอสกินคู่กับจำปงหรือบะหมี่ในซุปซีฟู้ดรสเผ็ดคล้ายต้มยำบ้านเราซึ่งทุกจานของที่นี่จะเน้นจุกเน้นอิ่มเลยทีเดียว ใครที่ชื่นชอบอาหารเกาหลีที่เน้นจุกรสชาติเข้มข้นในแบบคนไทยแต่มีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีแท้ๆก็ไปสัมผัสรสชาติกันได้ที่ร้าน Ja Guem Song สาขาสยามสแควร์วันชั้นห้าอาคารสยามสแควร์วันเขตปทุมวันกรุงเทพคนที่เป็นติ่งเกาหลีไม่ควรพลาด
เป็นไก่ทอดสไตล์เกาหลีสูตรคนไทยครับอืมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ย
อ๋อ
ต้องไปดูครับ
ไปดูครับ
ไก่ทอดยอดฮิตฉบับเกาหลี สูตรคนไทยเข้มข้นถึงใจ ไก่ทอดเกาหลีที่เขาใช้ไก่คัดไซส์มาหมักกับซอสโคชูจัง และเครื่องเทศต่างๆ ที่นำเข้าจากเกาหลี แล้วนำมาชุบแป้งสูตรเด็ดของร้าน และทอดสองรอบในเทคนิคของเกาหลี เพื่อเพิ่มความกรอบกัดเข้าไปแล้ว จะได้ความเข้มข้นและอีกหนึ่งที่เด็ดที่ใครมาแล้วต้องสั่งนั่นก็คือ ข้าวไก่ทอดแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่น ที่เขาใช้แกงกะหรี่นำเข้าจากญี่ปุ่น และปรับสูตรให้ถูกปากคนไทย ได้กลิ่นหอมของแกงกะหรี่ รสชาติเข้มข้น กินเข้ากับไก่ทอด รสชาติลงตัวกรอบได้ใจ สาวกที่ชื่นชอบไก่ทอดเกาหลีกรอบๆเข้มข้นสะใจ รวมถึงแกงกะหรี่ญี่ปุ่นสูตรคนไทยไม่ควรพลาด อยากให้ลิ้มลองกับร้านไก่ทอดชินจ๊ะ ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งซอย ยี่สิบหก เขตบางซื่อกรุงเทพ โทรกริ้งเดียว ความอร่อยก็ส่งตรงถึงที่บ้านแล้วล่ะครับ
กิมจิสไตล์ไทยครับผม
อ่า
นำวัตถุดิบไทยนะครับทุกอย่างเลยมาทำเป็นกิมจิ
อ๋อ
อืมนะครับอยากรู้ไหมครับเป็นไง
อยากรู้น่าสนใจอย่างยิ่ง
ครับไปชมกันเลยครับ
กิมจิโอ่งสายพันธุ์ไทย กิมจิโอ่งสูตรต้นตำรับจากเกาหลี ปรุงโดยคนไทยสัญชาติเกาหลี โดยใช้ผักต่างๆของไทยมาทำ แล้วนำไปดองกับเกลือ เพื่อให้คงความกรอบ ก่อนมาหมักกับซอสเกาหลีสูตรเด็ด พร้อมงาขาวคั่ว แล้วใส่ในโอ่ง โดยรสชาติจะไม่เปรี้ยวโดด รสกลมกล่อม ซอสอร่อย ผักกรอบ เรียกว่าอร่อยตั้งแต่บนโอ่งยันก้นโอ่งเลยทีเดียว และที่แตกต่างจากกิมจิทั่วๆไปคือ เมนูกิมจิที่ใช้ผักกาดขาว เขาจะใช้ใบกุ้ยช่ายมาแทนต้นหอม เพราะต้นหอมเวลามาหมักทำกิมจิคู่กับผักกาดขาว มันจะคายน้ำออกมาทำให้รสชาติซอสกิมจิเจือจาง และเสียง่าย เก็บไว้ไม่ได้นาน ใครที่เป็นคอกิมจิพลาดไม่ได้เด็ดขาด รวมถึงอาหารเกาหลีสไตล์โอมากาเสะที่มีแค่วันละรอบ ทั้งหมดนี้พิสูจน์ได้แล้วที่ร้านกิมจิคุณคิม สุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบแปด ซอย สี่ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ใครไปลองแล้วก็อย่าลืมบอกต่อความอร่อยกันนะครับ
ฮอทดอกแปลกใหม่ครับ
ยังไงครับ
คนเกาหลีมาทำเอง
ว้าว
เอ อแบบโอป้าเลยครับพี่
โอปป้าเลยถูกใจคุณผู้ชมทางบ้านแน่นอนอ่า
<laughs> ครับผม
ฮอทดอกฉบับสูตรเกาหลีแท้ๆ โอป้าคนนี้พร้อมให้บริการแล้ว ฮอทดอกธรรมดาธรรมดาถูกนำมาต่อยอดดีไซน์เป็นของกินเล่นในแนวสตรีทฟู้ดเกาหลี ตอบโจทย์วัยรุ่นมากๆอยู่ในตอนนี้ ซึ่งเขาจะนำฮอทดอกแบบเต็มชิ้นกับแบบแบ่งครึ่ง ที่ด้านบนเป็นแท่งชีสนำมาเสียบไม้ แล้วลงไปชุบกับแป้งสูตรพิเศษที่เจ้าของเป็นคนเกาหลีแท้ๆเป็นคนคิดค้น แล้วไปชุบต่อในเกล็ดขนมปัง ทอดในเครื่องทอดประมาณ สามนาทีครึ่ง เพื่อให้ความร้อนของน้ำมันซึมเข้าไปด้านในพอเหมาะพอดี ชีสยืดกำลังน่ากิน แต่ด้านนอกได้แป้งสีเหลืองทอง กรอบนอกนุ่มในที่สำคัญคุณสามารถที่จะเลือกผงโรยมาโรยบนฮอทดอกของคุณ รวมถึงซอสต่างๆที่คุณจะเพลินไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ น้ำผึ้ง มัสตาร์ด มายองเนส ชีสบาร์บีคิว ชิลลี่ และซอสเผ็ดเกาหลี เรียกว่าในหนึ่งคำคุณจะเพลินกับหลากหลายรสชาติ ทั้งกรอบ ยืด นุ่ม เผ็ด หอมในคำเดียว ใครที่อยากสัมผัสฮอทดอกในแบบฉบับเกาหลี กรอบนอกนุ่มในไปลองกันได้ที่ร้าน OPPA Hotdog ได้ทั้งสี่สาขาใกล้ที่ไหนก็จัดจุกๆกันได้เลย
The Big Kitchen.